ไงกิกกี้อ๋อเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกไงนะ ลองทำให้ดูว่าเราถ่ายแบบไหนกันพรุ่งนี้มา ก็คือเราก็จะเดินเนี่ยฮะ อ่าเดินเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็อธิบายเป็น feel ๆว่าโรงเรียนเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะมีตึกหนึ่งนะคะและตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อ่ะก็คือ เรียกอะไรวะ จุดรับสมัครคู่มือปีหกแปดนี่เราก็โชว์ว่าตรงนี้เรารับสมัครนะเดี๋ยวว่าตอนวันจริงอ่ะ เดี๋ยวว่าตอนพรุ่งนี้ เดี๋ยวว่าตอนพรุ่งนี้จริงๆอ่ะมันก็จะเป็น feel ที่ว่า <coughs> อ๋อเขาเรียกไง อ๋อ ก็มายืนพูดด้วยเออประมาณนั้นแล้วก็เป็นโซนของตึกหนึ่ง ตึกหนึ่งเนี่ยเราเดิน เดินได้เลยยืดอันนี้คือยืดแขนนะยืดแขนจะได้ประมาณนี้ครับกีกี้โอเคนะมีติดไมค์อ่ามีติดไมค์ตรงนี้โอเคประมาณนึง ก็จะประมาณนี้เล่นได้เต็มที่นะยกขึ้นยกลงได้ครับใกล้หน้าอะไรประมาณนี้นะก็ ก็บอกสรรพคุณไปตามความรู้สึกเราครับว่าโดมเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเราใช้เยอะไหมกิกกี้ใช้เยอะนี่แต่ถ้าจำไม่ผิดอะกิกกี้ก็จะแบบใช้ใช้โดมเยอะอยู่นะก็ที่ประจำเธอเนาะโอเค พอโดมเสร็จปุ๊บเราก็จะพา มาเที่ยวที่ที่เราเคยไปเช่นอย่างกิกกี้ก็เป็นอะไรห้องสตูเงี้ยเธอก็พาเดินเข้าห้องสตูซึ่งในคลิปเนี่ยเราต้องการให้ ให้เธออ๋อเขาเรียกไงนะ เดิน vlog เลยอะเดินแบบเดินพูดเลยมีอะไรบ้างพอเป็นจังหวะที่เราจะพูดใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ เราก็พูดว่าเนี่ยศาลาพระครูตรงโมนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วก็ปุ่มขวาล่างอ่ะมันสามารถสลับกล้องได้คุณก็สลับกล้องเลยแล้วก็มาแบบนี้เลยครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็พูดพูดพูดไป พอพูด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 ไปเสร็จปุ๊บอ่ะเกดพูดเสร็จแล้วเราจะไปที่อื่นต่อเราก็เดินเราก็พาเดินมันจะมีสองแบบก็คือเดินแบบ เดินแบบเห็นตัวเราด้วยอย่างนี้ ก็ยืดมือหน่อยนะครับ แบบนี้ อ่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือ เดินแบบ เดินแบบเป็นด้านหน้าอ่ะสลับกล้องปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้โอเคเนาะก็แล้วแต่เล่นเลยครับ ส่วนตรงนี้โอเคเราก็จะบอกว่าเป็นอ๋อ เป็นอ่ะเป็นอาคารไม้นู่นนี่นั่นก็ว่าไป เราต้องพยายามสลับกล้องบ่อยๆกิกกี้พยายามสลับกล้องบ่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยแบบเนี้ย เจอป้ายโรงเรียนนี่นะป้ายโรงเรียน แล้วก็ก็แบบบอกสรรพคุณไปว่าเออเนี่ยนะป้ายโรงเรียนเนี่ยหนูถ่ายบ่อยมากไอ้ตรงนี้นี่ถ่ายงานโรงเรียนนี่คือแบบถ่ายต้องมีแบบเห็นแวบๆอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกเข้าไป <coughs> ว่างานเก่าแล้วแบบที่ถ่ายกับพวก เอ่อน้องน้องต้นอ้ออะไรพวกเนี้ย เราก็ ก็เล่ากันไปแล้วเราก็อ่ะเดินเข้าไปที่ โรงอาหารเว้ยนะ โรงอาหารเนี่ยก็แบบนี้ แล้วก็บอกไปเออโรงอาหารเรานะติดแอร์แล้วเย็นซาดอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปครับ นะก็ โรงอาหารติดแอร์อะไรประมาณนี้ซึ่งวันนี้ไม่เปิดเนาะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่เปิดเหมือนกันครับเรามาตอนบ่ายสามอ่ะ อ่ะประมาณนี้ แต่ของจริงก็คือขึ้นขึ้นตึกนะ เราก็จะขึ้นตึก ก็สำหรับไออาการขึ้นการขึ้นตึกเนี่ยก็จะเป็น feel ที่กิกกี้ต้องพาเดินนะครับว่าแบบชั้นสามเราเนี่ยเป็นห้องอะไรนะห้องพิเศษของ เอ็ม วี พี เนาะเป็นแบบพวกภาษาเอ้ยชั้นชั้นสามเท่าทีชั้นสามเป็นของ พวกแนววิคณิตอ่า I M เอส เอ็ม ที อี เนาะแล้วก็ถ้าชั้นสี่จะเป็นของ เอ็ม วี พี กับ ไอ ซี พี เนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาล้วนๆก็ก็ว่าไปแล้วเราก็เดินไป ฮึบ แล้วเราก็เดินไปเขาเรียกไงนะ อ๋อ <coughs> เนี่ยก็ผ่าน เขาเรียกอะไรนะไอ้ทาง เส้นไอ้ ทางเชื่อมเออเรียกทางเชื่อม ประมาณ อันนี้เธอเลือกเลยนะว่าเธอขึ้นทางเชื่อมไหมดูอีกทีนึงว่าเขาสอบป่ะเพราะพรุ่งนี้มีสอบนะถ้าจำไม่ผิด หรือว่าจะพามาโซนนี้โซนที่ฉากที่ผู้คนคุ้นเคย <laughs> ฉากที่คนคุ้นเคย อย่างกิกกี้ก็จะแบบเราก็จะบอกว่าเออตรงตรงนี้ค่ะหนูชอบนั่งเนี่ยตรงที่เธอนั่งประจำเนี่ย get เนาะอ่ะเดี๋ยวพาเดินไป ตรงที่น้องกิกกี้เขานั่งประจำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบเจอตุ๊ตู่บ่อยๆอ่ะประมาณนั้นก็เจออะไรที่แบบ คนที่ดู คิวๆก็จะอ๋อตรงนี้ อ่าประจำอยู่เห็นอยู่อ่ะเจอตุ๊ตู่ประมาณนั้น <coughs> เกตติดไมค์ก็สบายๆอยู่อ่ะแล้วก็แบบมามา present ตรงนี้ get เนาะอ่าประมาณหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปต่อ สลับกล้องอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆครับ พยายามพูดเยอะๆเพราะจริงๆการแบบการ vlog โรงเรียนอะ หรืออะไรพวกเนี้ย เป็นที่เดียวกันสถานที่เดียวกันเวลาไล่ๆกันแต่ว่าเนื้อหาที่เราเวลาเราพูดจะไม่เหมือนกันครับนะกิกกี้ก็ทำแบบในสิ่งที่แบบ เป็นตัวเธออะเออกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสไตล์เธอนะ แล้วก็พาแบบผู้คนเดิน เนี่ยจะเห็นว่าผม เนี่ยห้านาทีละในคลิปนี้ห้านาทีนะเราจะไม่ตัดเลยคลิปนี้นะอันนี้จะแบบให้แบบ พอเราลงมาจากตึกห้าปุ๊บ อ่าเป็นบรรยากาศลงจากตึกห้า อันนี้คือตึกหกนะครับ ตรงนี้คือตึกหก และตรงนี้ก็จะเป็นตึกห้า เราจะมีเนี่ย มีทางทางเชื่อม โอเค หลบไม่ได้ด้วยติดไมค์ พอกิกกี้ลงมาปุ๊บกิกกี้ก็เราก็ present คือเราโรงเรียนเราก็สนามเราสวยอ่ะเออแล้วก็ก็พาไปสนามเลย กิกกี้พาไปสนามเลยนะ แล้วก็หามุมหามุมถ่ายประมาณนี้ พาไปสนามเลยครับเนี่ยเราก็เดินไป แล้วก็แบบ พูดไปเรื่อย เรื่อยอย่างของกิกกี้ก็จะเป็นอะไรนะ ไอสนามเนี้ยกิกกี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าได้ใช้วันปัจฉิม เธอก็บอกไปเลยว่าเนี่ยวันปัจฉิมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง นะนู่นนี่นั่นพูดเลยเพราะว่าเรามีคลิปปัจฉิมอยู่สามารถที่จะเอามาเล่ามาเล่าต่อได้อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็บอกเลยว่าสนามสวยมากโชว์การหมุน หมุนอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะแบบ เฮ้ยดูดีนะบอกให้ มันจะดูว่าโรงเรียนเราใหญ่มากจริงๆมัน เออมันก็ใหญ่แหละ <laughs> แต่ไม่ได้ใหญ่เวอร์แบบหลายๆโรงเรียนที่แบบเป็น เขาเรียกอะไรวะ โรงเรียนอ๋อที่เขา เอกชนที่แบบรวยๆเออแบบสี่ห้าร้อยไร่ตรงนี้เราสามสิบกว่าไร่สี่สิบไร่นิดๆอะไรประมาณนี้ก็ประมาณหนึ่ง นะอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์จริงนะฮะ วันนี้มันสอบเอเลเวลมั้ง แล้วเขาชาวบ้านชาวช่องเขาสอบเสร็จแล้วผมก็ แวบมาได้ คือ นี่ก็คือตึกแปดนะตึกใหม่ล่าสุดนะแต่ล่าสุดที่ว่านี่ก็หลายปีแล้วแหละ ก็เป็นตึกใหม่แล้วเรามีทั้งหมดหกชั้นเราใช้ลิฟต์กันที่นี่นะฮะ ก็เป็นตึกที่เราได้ใหม่สุดโอเคมีแปดตึกอะฮะโรงเรียนนี้ มีอาคารหลักแปดอะอาคารประกอบ มีถึงฝอเก้าอืม มีฝอเก้าแต่มีอาคารจริงหนึ่งสอง สามอาคารอาคารประกอบสามอาคารครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เป็นเน้นแนวคุยๆเพราะว่า พวกนี้ทุกโรงเรียนมันก็จะคล้ายๆกันหมดเว้ยกีกี้ <coughs> เนี่ยอย่างเงี้ยคือ feel เนี้ยหลายโรงเรียนนะคล้ายๆกันหมดไม่แตกต่าง เราก็ต้องโชว์เราก็จะต้องแบบ อ่านี่นะคะนี่ มีลิฟต์ด้วยค่ะ <laughs> แล้วเราก็ชั้นหกเลย อ่าโอเคแล้วก็คุยกับคนไปเออเราก็จะ ขึ้นลิฟต์นะครับ ฮัชชา อืม โอเค <coughs> สำหรับเพื่อนๆผมขอโทษที่ผมไอมัน ติดไมค์แล้วหนีไม่ได้ปกติจะแบบเออหันหน้าหนีเนาะอันนี้คือหนีไม่ได้โอเคเดี๋ยวสลับกล้องปุ๊บแล้วก็จังหวะเปิดหนึ่งสองสามเปิดปุ๊บ อ่าโอเค แล้วก็พาคนมาดูบรรยากาศของแบบโรงเรียนเราสูงๆอะไรประมาณนี้ให้มันดูแบบเออดูไฮโซเออ นะมีความไฮโซไฮโซ สลับกล้องตามสภาพอ่ะอย่างเงี้ยเราเราก็สลับกล้องจังหวะสลับกล้องเราก็ดู ให้เขาเห็นแบบข้างหลังด้วยซึ่งบอกเลยว่าเห็นยากเพราะว่าถ้ากล้องวัดแสงเราข้างหลังจะสว่างถ้ากล้องวัดแสงข้างหลังเราจะมืด กิกกี้สู้ๆนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่เราก็จะมานี้เนาะให้แบบมันกำลังดีนะถ้าเป็นแบบนี้มันจะสว่างไปก็ลองดูแล้วกันกิกกี้ แล้วก็สลับกันกับตรงนี้อ่ะ แล้วก็เป็นประมาณนี้ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทางผมแล้วก็ทางกิกกี้นะเพราะว่าอันนี้ก็คือจะลงใน YouTube ปกติเลยแล้วก็ให้กิกกี้ดูด้วยเลยนะฮะ <laughs> น้องก็จะได้ดูด้วย ว่าโรงเรียนเราสวยแค่ไหนนะโอเคขอทุกคนโชคดีมีความสุขครับ